ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนักเดินทางทุกท่านนะครับ วันนี้ ร้านน้อยการค้าแล้วก็เทพพาเที่ยวนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันหยุดวันมาฆบูชานะครับ วันนี้วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เวลาก็7:18 นาทีแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวกำแพงเพชรนะครับ ในวันหยุด แบบนี้นะครับ ไปพักผ่อนนะครับ ปิดร้าน 2 วันนะครับ วันที่ 12 13 นะครับ ไปเที่ยวที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร แล้วก็น้ำตกคลองลาน แล้วก็ ลานกลางเต็นท์ช่องเย็นนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆครับ ไปกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 13 นาฬิกาแล้วนะครับ หลังจากที่เดินทางมาตั้งแต่ 6 นาฬิกานะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราหาที่จอดนะครับ แล้วก็ลงไปดูครับว่า จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรแห่งนี้นะครับ ไปเลยไปเลยครับ ครับหลังจากที่เราลงจากรถแล้วซื้อบัตรเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะไปชม อุทยานประวัติศาสตร์ ที่กำแพงเพชรนะครับ กว้างขวางทีเดียวนะครับ ปราสาทกำแพงเก่านะครับ ก็จะเป็นวัดนะครับ วัดแรกที่เราจะไปชมก็จะเป็น วัดพระนอนนะครับ มีแผนที่บอกให้เราได้รับทราบนะครับ วัดเยอะมากนะครับ กำแพงเมืองเก่านะครับนี่ครับ กว้างขวางทีเดียว ด้านในก็จะเป็นปราสาทเก่านะครับเป็นวัดนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปชมด้านในนะครับ ครับเราเดินไปชมด้านในดูนะครับ ว่าจะมีอะไรน่าสนใจนะครับ จะเป็นทางหินตรงเข้าไปด้านในนะครับ ดูอาณาบริเวณข้างในนะครับ นี่จะเป็นวัดพระนอนนะครับ กว้างทีเดียวนะครับ วัดแรกที่เรามาเนี่ยก็เป็นวัดพระนอนนะ
ก็เริ่มบอก มาจากบ้าน
เศษซากกำแพงเมืองก็ ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ผ่านมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับ วัดพระนอน ที่กำแพงเพชรนะครับ กว้างขวางทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับ ลองเดินขึ้นไปดูนะครับ อาณาบริเวณเป็นพันไร่นะครับ มีวัดเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ กว้างขวางทีเดียวนะครับ ด้านใน ท่านใดที่ผ่านมากำแพงเพชรก็มาเยี่ยมชมกันได้นะครับ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ วัดพระนอนนะครับ อันนี้ก็เป็น ด้านข้างนะครับของวัดพระนอนนะครับ จะมีสถูปเก่าอยู่ด้านในนะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ วัดพระศรี อิริยาบถนะครับ ที่ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ อาณาบริเวณก็เป็นพันไร่เลยนะครับ ที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรแห่งนี้นะครับ เดินทั้งวันก็ไม่หมดนะครับ กว้างมากครับ ฝั่งตรงข้ามก็มีนะครับ แหล่งตัดหินศิลาแลงนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ กว้างทีเดียวครับ เนื้อที่เป็นพันไร่นะครับ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ เนื้อที่เป็นพันไร่นะครับ วันนี้เรามาเที่ยวกำแพงเพชรกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะ วันนี้เป็นวันมาฆบูชานะครับ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 เวลาประมาณบ่ายโมงกว่านะครับ วัดช้างรอบนะครับอันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากทีเดียวนะครับ ที่กำแพงเพชรนะครับ วัดช้างรอบนะครับ มีทางเดินให้เราเดินชมนะฮะ สภาพยังสมบูรณ์อยู่เลยนะครับ มีการบูรณะซ่อมแซมอย่างดีเลยครับ วัดช้างรอบนะครับ จะมีรูปช้างแกะสลักหินนะครับ อยู่บริเวณโดยรอบนะครับ จึงได้ชื่อว่าวัดช้างรอบนะครับ ครับ ตื่นตาตื่นใจทีเดียวนะครับ ที่วัดช้างรอบนะครับ ยังเป็นโบราณสถานที่สมบูรณ์นะฮะ ใครที่ผ่านมากำแพงเพชรก็ไม่ควรพลาดนะครับ บริเวณโดยรอบนะครับ ครับหลังจากที่เราออกจากอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับแล้วก็จะมุ่งหน้าไปที่ลานกลางเต็นท์ช่องเย็นนะครับซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปกางเต็นท์แล้วก็ไปดูบรรยากาศที่ข้างบนเลยนะครับ ไปกันเลย ครับหลังจากที่เราเดินทางมาถึง อุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับที่จะไปกางเต็นท์ที่จุดกางเต็นท์ช่องเย็นนะครับ ก็จ่ายค่าธรรมเนียมนะครับเข้ามานะครับ160 บาทนะครับ แล้วก็มาที่จุดบริการนักท่องเที่ยวก็จ่ายอีก60 บาทนะครับผู้ใหญ่2 คนนะครับเด็กไม่ต้องเสียนะครับ ตอนนี้เราก็จะขับรถต่อไปอีกนะครับจากที่เรา เริ่มจากจุดบริการนักท่องเที่ยวแล้วนะครับจ่ายเงินค่ากางเต็นท์แล้วเราก็ จะมุ่งหน้าไปอีก28 กิโลเมตรนะครับ ไปกันเลยครับ ครับเราก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ จากจุดบริการนักท่องเที่ยวไป28 กิโลนะครับ หนทางก็จะเป็น โค้งๆอย่างนี้ตลอดนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ สบายๆไปเรื่อยๆครับไม่รีบร้อนนะครับ หนทางจะเป็นเส้นที่คดเคี้ยวตลอดอย่างนี้นะครับ เลาะไปตามหุบเขานะครับ มือใหม่ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ รถเล็กก็ขึ้นมาได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น 4 wheel นะครับ เพราะว่าทางลาดยาง ถึงตลอดนะครับ เส้นทางคดเคี้ยวเหมือนภูทับเบิกเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โค้งซ้ายโค้งขวา มือใหม่ก็ระมัดระวังนะครับ
แล้วก็ขับก็ขับจากห้วยน้ำดังก็ขึ้นไปก็เป็นบ้านรักไทยไปวนอะไรนะพระธาตุดอยกองมูแม่ที่ไปย้อนที่ไปทางพระธาตุดอยกองมูแล้วก็ย้อนขึ้นไป
ไม่เรามีเสื้อเปลี่ยนเลย
ไปเสร็จแล้วอ่ะ
ครับหลังจากที่เรา ชมบรรยากาศของ ลานกลางเต็นท์ช่องเย็นแล้วทีนี้เราจะไปจุดชมวิวอีกแห่งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือจุดชมวิวภูสวรรค์นะครับ เดินผ่านห้องน้ำไปอีก นะครับ เดี๋ยวเราไปชม ความงามของ ภูสวรรค์กันนะครับ มีปูหินให้เราได้เดินนะครับตามทาง มี
340 เมตร
ป้ายบอกทางนะครับ จุดชมวิว
มันมีเสียง
ไต่บันไดขึ้นไป ไต่ขึ้นไป ประมาณ300 เมตรนะครับไต่ขึ้นภูเขาไปนะครับ
แต่ไม่มีเสื้อ
ไปกันต่อเลย
พูดค่ะ
สลายไขมัน
ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวก็ได้ มันจะ
เสื้อมันคับไงลูก
เฮ้ย
เสื้อมันฟิต
แม่เป็นคนมีคนทำเป็นรูปหัวใจด้วย
ระยะทาง340 เมตรนะครับ ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับไป ต่อไป นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศจากเบื้องบนลงสู่ด้านล่างนะครับ
เราเดินมานี่ก่อนเราค่อยมองเนี่ย
มา
ลานกางเต็นท์เราก็อยู่ด้านล่างนะครับ เราไต่เขาขึ้นมานะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ
เหนื่อยไหม
ร้อนด้วย มีถึงแค่นี้ใช่ไหม
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ
โอ้ อีกนิดเดียวนะ เต็มไปด้วยโขดหินนะครับ
ทำไมเราไม่ดูตั้งแต่เมื่อวานนะ
ระยะ มาแล้วครับ
ดู YouTube ยังไงทำไมไม่รู้ เสียดายไม่ได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นเลย
นะครับด้านบนก็จะมี ป้ายให้เราบอกให้เราได้รับทราบว่านี่เป็นจุดชมวิว ภูสวรรค์นะครับ ชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ บริเวณจุดชมวิวภูสวรรค์นะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ เต็มไปด้วย ต้นไม้ สูงๆเขียวขจีทีเดียวนะครับ นี่คือด้านบนจุดชมวิวภูสวรรค์แล้วนะครับ ท่านที่มากางเต็นท์ที่ ลานกางเต็นท์ช่องลมก็ไม่ควรพลาดนะครับ จุดชมวิวภูสวรรค์นะครับ สวยงามมากครับ ครับนี่ก็เป็นขาลงมานะครับ ทางจะชันแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะลงไปถึง ลานจอดรถ ที่เรากางเต็นท์อยู่ที่ ช่องเย็นนะครับ ท่านที่มาก็เตรียมรองเท้าผ้าใบมาด้วยนะครับ ทางจะชันแบบนี้ลงไปเรื่อยๆนะครับจนถึง ลานกลางเต็นท์ด้านล่างนะครับ
โอ้ยมีใครไหลลงตรงนี้ได้เลย ขี้เกียจเดินน่ะ
เดินลงมาเรื่อยๆนะครับ
มันลื่นลง
จนมาถึงด้านล่างนี้ก็ จะมาโผล่ที่หน้าห้องน้ำนะครับด้านล่าง ระยะทางก็รวมๆแล้วก็ประมาณ400 เมตรนะครับจนถึงจุดลานกลางเต็นท์ ช่องเย็นนะครับ อย่าลืมใส่เอาติดรองเท้าผ้าใบแล้วก็ น้ำดื่มไปด้วยนะครับหมวกเตรียมไปเลยครับนะครับ จะมาโผล่ ที่ด้านล่างหน้าห้องน้ำเหมือนเดิมนะครับ ระยะทางก็ประมาณ400 เมตรนะครับผม ครับหลังจากที่เราเดินทางออกจาก ลานกลางเต็นท์ ช่องเย็นแล้วนะครับ จุดมุ่งหมายต่อไปเราก็จะไปชม น้ำตกคลองลานนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าจะมีน้ำให้เราได้ชมกันหรือเปล่านะครับ ไปกันเลยครับ
อะไร
ครับหลังจากที่เราเสียค่าธรรมเนียม ค่าบริการนักท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติคลองลานแล้วนะครับคนละ30 บาทนะครับก็เข้ามาสู่ด้านในนะครับ เราจะไปชมน้ำตกคลองลานกันนะครับ ว่าวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ยังจะมีน้ำเล่นไหมนะครับ วันนี้เราก็มาถึงที่ทำการอุทยานคลองลานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขับรถเข้าไปดูกันนะครับด้านในครับว่า สภาพของน้ำตกจะเป็นอย่างไรนะครับ สามารถเล่นน้ำได้ไหมนะครับ ไปชมกันครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปใกล้ๆน้ำตกนะครับ ถ้าเป็นฤดูน้ำหลากเนี่ยจะสวยมากนะครับ ยิ่งใหญ่มากนะครับ ทางเดินเข้าไปก็จะมีแต่ ก้อนหินแบบนี้นะครับ ต้นยางนะครับใหญ่สูงใหญ่มากครับ ต้นไม้ใหญ่นานาพันธุ์นะครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับตรงนี้ น้ำตกก็จะตกมาจากด้านบนแบบนี้นะครับ เป็นสายน้ำลงมานะครับ จากหน้าผาลงมาสู่ด้านล่างนะครับ ตอนนี้วันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับ 2568 นะครับ เวลาประมาณ 12:32 น.นะครับ ยังมีน้ำให้เล่นนะครับแต่ก็น้อยแล้วครับนะครับ พอจะเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วนะครับ น้ำตกคลองลานนะครับ เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆน้ำตกกันนะครับ
เย็นดีนะลูก
ครับผมวันนี้ก็เที่ยวทั้งวันแล้วนะครับ สำหรับทริปกำแพงเพชรนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับ พบกันใหม่นะครับในทริปต่อๆไปนะครับ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับเพื่อนๆครับ ติดตามรับชมกันได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ